ครบแล้วต้องครบ
ครับครบแล้วสุดสองนี่
คือ สุดสองออกมาเพื่อมันได้บนได้ล่าง
ครับ
ถ้า จับสุดสอง พลาดมันก็อาจได้แต่บนหรืออาจจะได้แต่ล่าง
ครับผม ครับ
นั่นละมันไม่ได้ล่างได้บนนะเน้นล่างเน้นบน
ครับ
นั่นละจับเป็นแบบนั้นแต่นี่คือนี่ละ6 7 7กับ 8อันพยายาม
ครับ คือเห็นติดสองตัวนี้มันมาปูครับ
แมน 7กับ8มองไว้
ครับ ต้องติดสองตัวนี้ด้วยครับท่านผู้ชมครับปูบอกว่า7กับ8ครับงวดนี้ครับสูตร1สูตร2สูตร3ปูครับ
แมน แล้วสูตรนี่บ่เอาแล้วเนี่ย
ครับ
ง่ายมาแล้วเพราะว่าเขา
เปลี่ยน
มันก็เปลี่ยนมันนั่น
ครับ
ล่างไปบนบนไปล่าง
ครับปู
ถ้าอาจจะเป็นได้ล่างทั้งบนละนี่มันก็บ้างก็
ตัวนี้ล่างนี่ตัดไปมันมาปู
แมน
โอ้ครับ
พี่เฮายกมาพี่ละ
ยกมาเป็น
เพราะว่า
บน
แมนเฮาลงอัน
ครับ
ลงมาในเบิร์ดหาพันเบิร์ด
ครับปู
แมน
โอ
คำนวณพันแล้วอันนี้เรียบร้อยแล้ว
้ ครับ สามตัว สามตัวเนาะปูเนาะ
แมน
760กับ650
แมน
โอ้ก็คืออยู่ในสูตร
นี่ตัวกันแมน
1สูตร2สูตร3นะครับผม
ตัวนี้ก็คือกันนี่
ครับ ปูละ6 5 6 8
ได้คือกัน
เป็นไปได้ป่ะปูเป็นไปได้
ได้คือกัน แมน
โอ้ปูกันไว้7 7 8 6
แมน
7 8 6ครับท่านผู้ชมแคปเอาด้วยครับผม
นี่ล่างล่างล่างมาล่างนี่เพราะว่าเฮา
ครับ
ล่างนี่พยายามนี่ สองตัวมันใครบ่ทันหลุดเด้
ครับปู
งวดที่แล้วบ่ปู
ครับ ครับ
นี่เด้อ เปรียบเทียบนี่จุดนี้นี่92นี่มันจะเข้าอยู่ตลอดเด้92วันนี้ก็
ครับ ครับ
30สองจุดนี่มันสิมีอยู่ตลอด
ครับผม
ถ้ามาหันมันลดยังนี่หากับเก้ามันประกอบบ่ได้เพราะว่ามันบ่ถูกมือแต่ว่ามันก็
ครับ
อืม
ยังติดอยู่เก้ากับห้ายังมีอยู่นะ
ครับ มีทั้งบนและล่างปู
อาจ
อืม
เกี่ยวมันจะเป็นเก้าหาเก้ากับมัน
ครับ ครับผม
คืองวดผ่านมันบ่หลุดจักเที่ย
ครับ
นี่งวดนี้ก็7 8มองไว้โลด
อืมครับ
อาจได้ทั้งล่างทั้งบนนะเพราะมันถูกตรงมือ
ครับ
มันก็เลยยกมานี้นี่
ครับ
78ก็มีได้นี่ตัวรองนี่ 68 68 86นี่
ตัวร่อง 68เป็นตัวเด่น
แม่น
ครับปู
78ตัวรองวันนี้ตัวกันดอกนี่ตัวกัน โคตรเกียร
ครับ64 67ตอนล่างนี่เน้นที่68เนาะปูเนาะ
แม่น68
68กับ78ตัวร่อง
แม่นแม่น
ครับผม
มันตัวกันดอกนี่มันนี่กันไว้
ครับ
กันในสุด
ครับผมสามตัวบน บนนี่760
แม่น
เน้นเลยบ่ปูหางนี่
ก็ซ้ำนิ่นล่ะนี่เพราะอันคือเขาจับศูนย์โจทย์ศูนย์มาใส่นี่
ครับ ครับ
บัก6กระเด็น7กระเด็น
ครับ
5กระเด็นคือ50 60 70อาจจะมีเห็นต้องเล่นตัวนี้
ครับ
นี่ศูนย์นะ
สองตัวเดี๋ยวปูเน้นตัวไหนสองตัวเน้น
นี่ที่เฮาตัดหางเด้นี่เด้เฮาตัดหางเอาเนี่ย
ครับ ตัด60 50แล้วไอตัว70นี่เดี๋ยวปู
แค่ส่วนก็ได้กันไว้
อืม ครับ
ทาน
59 69นี่
คือตัวกัน
ตัวกัน
แมนพอมันมีสูตรนึงมาอีก
ครับ ครับผม แต่ว่าล่างชุดนี้ตัดมันมาปู
ตัด
ครับ
ผู้ใดอยากคุ้นไว้ก็ได้นี่เขายกมาเบิดละก็มีน้ำกันเบิดละ
อืม ครับ
ตามเขาประกอบมันทางเดินมันนั่น
อืม
ทางเดินบนนั่น
ครับ
เด่นกว่าล่างตัว เรียกส่วนมาก มันสิไปได้ทั้งล่างทั้งบน
ครับ
ล่างเทียบนเป็นล่างล่างเป็นบนมาหันเจ็ดมาเจ็ดบนเจ็ดล่าง
ครับผม ครับ
คือห้านี่ ห้าเจ็ดเก้านี่เห็นบ่มันไปล่างไปบน
ครับ
มัน <laughs> ก็เลยอ่านประกอบจับบ่ถูกก็ได้
อืม ครับอืม
ถ้าตามห้องคำนวณเขาว่าแบบนี้ละ
ครับปู
หรืออาจตัวนี้มา
อืม
ล่างตัวนี้มาบนก็ได้
ครับ
คือนี่แหละประกอบ เตรียมสูตรแล้วนี่มีแค่นี้
ครับ
อืมครับ
ถ้าผู้นั้นจะจับเอา ถ้าวันที่27นั่นสิ นี่ให้ตัวเดียว
จะเน้นให้ตัวเดียว
แม่วันที่
อืม
27จะเน้นให้
ค่ะ
27
ตัวเดียว
ครับ
แม่น แค่คู่เดียว
อืม ครับผม
สิปล่อยแล้วมึงนะ
ครับ
<laughs> ตอนวันนี้ปล่อยมึงมาเนี่ย <coughs> อย่างนี้ก็มีแค่นี้ละสิให้ตัวเดียวคู่เดียว
ครับ
วันที่27
อืม
มันก็ สูตรมันหลายสูตรอ่ะนี่6 8มันก็มีทั้งบนทั้งล่างไปได้เบิด9กับ0 บน
ครับ ปูมักตัวไหนครับงวดนี้ครับ
ก็หมวดวงนี่ล่ะ
วงเนียนมาครับผม
อืม
แต่ถ้าเรียนก็เน้นศูนย์ล่ะมักศูนย์อยู่ดิ
อืม ครับ
บนเด้
อืม บนนี่คือเน้นศูนย์หลักศูนย์
แมน
ครับ โอ้
มักบ่คือหมู่ดอก
58เป็นไปได้บ่ค่ะ
เปลี่ยนไปได้นะส่วนนะ
เพราะว่าอยู่ใน นี่เด้
มาจับแล้วแต่เขาสิจับ
จ้ะ
ครับแต่ว่าปูจะเน้นนี่เนาะปูเนาะ
เอานะแต่เขา แมน
คู่กันคือตามสูตรปูส่วนมากจะมา
นี่พยายามบังเอาด้วยนี่
เนี่ย อันนี้คือมาทั้งบน
5กับ9 มา ข้างล่าง
ล่างๆแต่ว่า
มันบ่ใครหลุดดิ
จะมา
นี่เอาไปนั่นเห็นบ่เนี่ย
จะมาเป็นคู่นี่03 30
แมนมันก็ออกประจำนี่
อืม
อ่า
นี่ตัวนึง
แล้วก็
นี่
92
92มันเป็นล่าง
อืม
อืม
อะนะ แต่มันบ่ตรงมือมันก็ยังอยู่ปัญหามันนะ
อืม
มันจะออกสูตรหนึ่งกับสูตรสามนำกันแม่นบ่
ครับ สูตรหนึ่งสูตรสาม
แมนมันจะติดอยู่ตลอด
1 กับ
ครับ
1 กับ 3
ถ้าเฮาสูตร2ประกอบได้บ่ได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืมครับ
ครับคืองวดที่แล้วนี่เนาะปูเนาะ
อันนี้ก็ได้ แมน
งวดที่แล้ว597
ในบนในล่าง
แต่ว่าตัวนี้ ผันมาเขากับตัวนี้ มีหลุดไปงวดนี้ ครับแต่ว่าที่ปูเน้นให้กับ79 97
อันนี้ 57อันนี้
อืม
279
ก็97ได้บนได้ล่าง
แม่นครับ
จะเป็นนะ
อืม ครับงวดนี้ปูก็เล่นเน้นให้ได้ครับสูตรหนึ่งกับสูตรสาม นี่ครับปูขีดเส้นใต้ไว้ครับผม
นี่ทางเดิน
ครับ
เดี๋ยวพาเบิ่งทางเดินตามันงวดที่3นะ
ครับ
ทางเดินที่เขาเขียนไว้มาเนี่ย
ครับ
อันนี้มันนั่น308
ครับ
308มันมี2หมองบัตรอันนี้ก็
ครับ
308มาหันเขาเลยมาเปรียบเทียบกันเขาเลยเอา597กับ297เขาเลยเอาจุดนี้
ครับ เนี่ย
ค่ะ
ถ้าประกอบ2ตัวมันจะได้597คู่หนึ่ง
ครับ
แม่นค่ะ
เขาเขียนไว้297เขามาลงบัตรเขาลืม
ครับ
เลยเป็น279 นี่
ค่ะ 279 <laughs> ค่ะ
<laughs> คือว่าตัวนี้เขาว่าทางเดินมันคือ308เมื่อก่อนเขาบอกอยู่นี่ตัวนี้
อืม
ครับ
เขาลงไปตัวนี้นี่แหละเอาลงออกจากตัวนี้นี่ทางเดินนี่
ครับ อืมครับผม
คือ 597กับ297เขาเรียกจุดหนึ่งบักหาเขาลงไปล่าง
ครับ
เขาเลยบอกจับบักหาเป็นหลักร้อยมาหัน
ครับ
ถ้าลง2คู่นี่มันจะได้597ตรงๆถ้าเขาเบิ่งดีกับ297นี่เขาเขียนไว้เลยถ้าไปลงลง
ครับ ครับ
279 แล้วงวดนี้บานนี่งวดนี้ทางเดินนะ
ค่ะ
มันจะไปสิ
ครับ
มา786ทางเดินนี่เนี่ย
786
ถ้า
อืม
ครับผม
ทางเดินถ้าตามทางเดินถ้ามันจะ
อืม
ค่ะ
เข้าอีกนะ นี่308นี่ทางเดินมันเนี่ยอันนี้597
เป็นไปได้ปะปู658
มันเป็นได้เบิด
658
แต่ว่าตามทางเดินมันถามมันบรุษนี่มันจะเป็น
ครับ
คือ
ซี่นี่
ครับผม
นี่
ครับ
ค่ะ
308นี่มันเข้าตรงๆเด้
ครับ
มาหันนะเฮาบัดเอาจุดนี้นี่จุดนี้บอก297จุดนี้เขาบอกเนี่ย
อืม ครับ
มันจุดนี้เป็น 597ถ้าเฮาจุดนี้บัดจุดเดิมนี่มันเป็น
ครับ ครับ
ค่ะ
786อันหลังวันนี้เด้
อืม
ทางตามทางเดิน
ครับ
เขาก็เลยมาเขียนกันไว้นี่786เขียนกันเป็นตัวกัน
ครับผม
อืม
อืม
ถ้า ทางเดินมันเข้า2งวดก็ย่านงวดที่3ย้ำรถ
ครับ
ก็เลยมากัดไว้อยู่ ไว้จักพันคูณพันไปจังซั่นนะ
ครับ
อืม
สามตัว
ครับ
มาคือมาตรงนะ เดี๋ยวมาเขาเขียน
คันมาตรงเลยแม่นบ่ครับ
ก็ตามทางเดินมันตรงอยู่
อืม
ถ้ามันนี่เขาอันนี้มันเป็นคำนวณเลยซื้อ
ครับ
ครับ
ตอนเน้นเน้นเน้นนี่เลยเนาะปูเนาะ
แมน
ครับผมอืม
คือตัวนี้กับตัวนี้ละ60กับ68สองคู่นี่
ครับ อืม
เนี่ยนะน้องนั่งกับกันรถ
ล่างชุดนี้คือตัดไปเนาะปูเนาะ
แมน
ครับล่างมาเป็นชุดนี้ล่างเน้นที่68 78เป็นตัวร่องครับ64 77 67นี่ตกกันเนาะปูเนาะ
แมนตามสูตรว่า
ครับผม
บักเก็ต3ตัว6กับ3ตัวนี่มันเด่นนี่
ครับ
ตามมันเป็นไปได้
แต่ว่าถ้าสูตรตามสูตรพระเอกจับเอาด้วยครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามของปูครับผม
คือจับ8กับ7 ให้มีเห็น
อ่า ครับ ครับ ตัดไปด้วยครับผมปูเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ ครับ
อันนี้คือเต็มสูตรนี่เต็มสูตรเต็มแล้วหมดแล้ว
เต็มสูตร ครับผมเดี๋ยวแต่วันที่27ปูจะเน้นให้
คู่เดียว
คู่เดียว
แมนในสูตรเดียว
อืม ครับ
17แต่ว่าก็ได้นี่ละทีนี้ตอนนี้เดียวนิ่นเดียวอีเลี้ยงอี
ครับ
ค่ะ
ครับผม
คู่เดียว
ครับ
ที่
ค่ะ แนวทางของปู่72เนาะค่ะ หรือว่าปู่บักแข่งใหญ่เนาะค่ะให้งวดวันที่1มีนาคมพศ2565มีเนาะค่ะ ข้างบนก็มี760 650แล้วก็ 786เป็นตัวกันเนาะค่ะตัวเน้นก็คือ760เนาะค่ะแล้วก็59 65 70เนาะค่ะเน้นที่760เนาะค่ะซื้อไปเลยเนาะค่ะพันคูณพันแล้วปูเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับเลขล่างก็มี67 68 77 78 64เนาะค่ะเน้นที่68เนาะค่ะปูว่าวันที่27เนาะค่ะจังสี คัดให้ คู่เดียวเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะปูเพิ่นก็ได้แบ่งปันตัวเลขเป็นเพียงแนวทางคือกันค่ะสำหรับตัวเลขนั้นสิเข้าสิหลุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะโชคดีเนาะค่ะถูกหวยรวยไปน้ำกันในวันที่1มีนาคมพศ2565เนาะค่ะสุขๆมันๆสุขุสุขคนเด้อค่ะค่ะพบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ